สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชาย Pakin Poontanasarn จากชั้นป .ห้า ทับหนึ่ง วันนี้จะมาทำการทดลองวิทยาศาสตร์เคมีในหัวข้อเรื่อง สารแอนโทไซยานินจากดอกอัญชัน และความสามารถในการทดสอบกรดเบส การทดลองนี้ผมเพิ่งเคยทำครั้งแรก รบกวนช่วยดูกันจนจบด้วยนะครับ นี่คือดอกอัญชันซึ่งผมไปเด็ดมาจากบ้านร้างในหมู่บ้าน มันเลื้อยออกมานอกรั้วน่าจะไม่ผิดกฎหมายนะ มาล้างฝุ่นออกด้วยน้ำเปล่าสักรอบเพื่ออนามัยที่ดี โอเค พร้อมตั้งเตาเรียบร้อยต้มกันได้ เทน้ำพอประมาณ ดอกอัญชันใส่ประมาณนี้แล้วกัน น่าจะโอเค เริ่มเดือดแล้ว ขอเพิ่มความหวานนิดหน่อยนะครับ โอเค ได้แล้ว ปิดแก๊สไว้สักพักนะ ให้เย็นลงนิดนึง น้ำแข็งต้องมาสำหรับแก้วนี้จะได้เย็นชื่นใจ อร่อยสดชื่น เอาล่ะ เรามาเข้าสู่ช่วงทดลองกรดเบสกันนะครับ ตัวดอกอัญชันจะมี indicator ธรรมชาติ เป็นสารกลุ่มที่เรียกว่าแอนโทไซยานิน เป็นสารที่สามารถเปลี่ยนแปลงสีได้ตามสภาวะความเป็นกรดด่าง โอเค การทดลองที่หนึ่ง ทดสอบความเปลี่ยนแปลงด้วยกรดซิตริกในน้ำมะนาวกันครับ คราวนี้เรามาลองสังเกตการเปลี่ยนแปลงกัน กรดซิตริกในน้ำมะนาวทำปฏิกิริยากับสารแอนโทไซยานิน เกิดการเปลี่ยนแปลงของสีในน้ำ จากน้ำสีน้ำเงินกลายเป็นสีม่วงอย่างที่เห็นเลยครับ รสชาติก็เพิ่มความเปรี้ยวชื่นใจเข้าไปอีกขั้น โอเค เข้าสู่การทดลองที่สองกัน คราวนี้เราจะลองใช้ ดรายไอซ์ น้ำแข็งแห้งเพิ่มเข้าไป น้ำอัญชันมะนาว มาลองดูกันดีกว่าว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร เราจะเห็นว่าน้ำเปลี่ยนสีจากสีม่วงเป็นสีบานเย็นแล้ว นั่นก็เพราะว่าน้ำแข็งแห้งทำมาจากคาร์บอนไดออกไซด์ ซี โอ ทู ไปทำปฏิกิริยากับน้ำ เอช ทู โอ ตามสูตรโมเลกุล ซี โอ ทู บวก เอช ทู โอ จะกลายเป็น เอช ทู ซี โอ ทรี นั่นก็คือกรดคาร์บอนิก ทำให้ indicator แอนโทไซยานินของดอกอัญชัน เปลี่ยนจากสีม่วงกลายเป็นสีชมพูบานเย็นอย่างที่เห็นเลย อ๋อ อันนี้เททิ้งไปนะครับ ไม่ต้องทดลองดื่มนะครับ เดี๋ยวตุย โอเคครับ และแล้วก็มาถึงการทดลองสุดท้าย คราวนี้ถึงคิวเบสแล้ว โดยเราจะใช้เบกกิ้งโซดาในการทดลอง ตักเบกกิ้งโซดาใส่เข้าไปแล้วคน จะเห็นว่า indicator แอนโทไซยานินของดอกอัญชัน เปลี่ยนจากสีน้ำเงินกลายเป็นเป็นสีน้ำเงินออกเขียวตามที่เห็นเลย
เอาล่ะครับ หลังจากการทดลองทั้งหมดที่ผ่านมา ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วนะครับว่าน้ำดอกอัญชันสามารถใช้ทดสอบความเป็นกรดและเบสได้ โดยที่พวกเราไม่ต้องมาเสี่ยงกินดูว่ามันฝาดหรือมันเปรี้ยว ก็จบคลิปกันตรงนี้แหละครับ บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมนะครับ Thanks for watching สวัสดีครับ